อาการที่ลูกอิ่มนมเมื่อนำลูกเข้าเต้าจะมีลักษณะอาการแบบนี้ค่ะสำหรับการนำลูกเข้าเต้าแล้วนะคะ เมื่อลูกอิ่มนมเนี่ยให้คุณแม่สังเกตอาการของลูกดังนี้นะคะ มือของลูกที่กำอยู่นะขณะที่ดูดนมเนี่ยจะแบออก แล้วก็จะคลายมือของลูกบางคนนะคะ วางอยู่ที่เต้านมของคุณแม่นะคะ ก็จะตกลงมาอย่างชัดเจนเลย แล้วก็มีการกระตุ้นลูกแล้วไม่มีการดูดต่อเลยหลับนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการการเขี่ยแก้ม หรือบีบน้ำนมนะใส่ปากของลูก แล้วไม่มีการดูดการกลืนต่อ อันนี้แสดงว่าลูกของเราอิ่มนมแล้วนะ หรือบางคนก็อาจจะดูระยะเวลาก็ได้นะคะ อาจจะใช้ระยะเวลาประมาณ สิบ นาทีขึ้นไปนะคะ ถ้าคุณแม่มีน้ำนมไหลดีแล้วเนี่ย ถ้าลูกกินนมแล้ว สิบ นาทีขึ้นไปแล้ว กระตุ้นแล้วไม่มีการดูดต่อ อ่า อันนี้เป็นอาการที่ลูกของเราอิ่มนมจากเต้าแล้วนั่นเองค่ะ ถ้าลูกอิ่มนมจากเต้าแล้วคุณแม่สำคัญที่สุดนะคะ อย่าลืมนะคะ ทำนมให้เกลี้ยงเต้าด้วย เพราะถ้าเราทำนมให้เกลี้ยงเต้าเนี่ย ก็จะทำให้คุณแม่หมดปัญหาเรื่องของคัดตึงเต้านม และยังทำให้น้ำนมของคุณแม่เนี่ยค่ะ สร้างเยอะผลิตเยอะมาเก็บกักไว้ที่เต้านมของคุณแม่ทั้งสองข้างเยอะด้วย เพราะฉะนั้นคุณแม่สังเกตให้ดีนะคะว่า ลูกมีอาการอิ่มนมมีลักษณะอย่างไร เพราะเราไม่สามารถประเมินได้นะคะ ถ้าให้ลูกกินนมจากเต้าเนี่ยว่าลูกกินนมไปกี่ออน เราจะดูได้ก็คือจากตัวของลูกอาการของลูกอิ่มนม แล้วก็คุณแม่ดูในระยะยาวเรื่องของเป็นไงคะ ลูกของเราก็จะเป็นไงตัวฟูๆขึ้น น้ำหนักเวลาไปชั่งหรือช่วงไปฉีดวัคซีน สอง เดือน สี่ เดือน หก เดือนเนี่ย น้ำหนักของลูกก็จะขึ้นตามเกณฑ์ แล้วก็มีการปัสสาวะ สี่ถึงหก ครั้งขึ้นไปใน หนึ่ง วัน อ่า หรือมีการขับถ่ายอุจจาระ อ่า ใน สองถึงสี่ ครั้งขึ้นไปนะคะ ใน หนึ่ง วันอะไรเงี้ย นี่คือเป็นลักษณะอาการนะคะของลูกคือรับนมเพียงพอแล้วก็มีการรับนมจากเต้าที่อิ่มนั่นเองค่ะ